กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
น้ำตาก็ดีเหมือนกัน ให้มันมาคอยล้างใจ เหนื่อยแค่ทั้งกายก็ให้เหงื่อมันล้าง
เมื่อใจยังอยู่ในเกมรักแพ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เหนื่อยเข้าที่ไรมันก็มีน้ำตา
เหนื่อยเข้าที่ไร ก็มีน้ำตา
เหงื่อไหลในใจ มันก็คือน้ำตา
เอาละครับคู่นี้ใครชนะเข้าไปเจอคุณยอดนะฮะ A หรือ B ครับ A หรือ B นะจ๊ะ A หรือ B พร้อม ยกครับ ยก ยก ยกครับ ยก เอโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหเต็มเดียว น้องวินได้ไปเต็มเหนียวจริงๆอันนี้โอ้โหโอ้โหคุณวิทย์ อ้าวเชิญมาเอามาปล่อยพี่เขาออกไปแล้ว
เจ็ดศูนย์เลยเหรอ ปล่อยพี่ติ๊กออกมา
ปล่อยพี่ติ๊กชิโร่ออกมา
เชิญเชิญ
คุณวินเชิญเชิญเชิญเดี๋ยวฟังพี่จอนเลยดีกว่าพี่จอนสองเสียงเลยฮะให้กับน้องวิน
อันที่รู้สึกได้ก็คือตอนที่ผมทักเขาเรื่องเสียงเขาเหมือนก่อน
ครับ
แล้วผมก็เล็งดูว่าเอ๊ะถ้าคนที่เสียงเหมือนผมตอนผมอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยถ้าร้องออกมาเนี่ยเขาจะเขาจะร้องแบบไหนอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขาเก็บเขาเก็บตรงตรงไซส์เสียงต่างๆ range ความรู้สึก
ครับ เป็นยังไงเออ ฮะ ฮะ
เห็นได้ชัดทีนี้ทางวิทย์เองเนี่ย
ครับ
เคยร้องของพี่ติ๊กมา
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าติ๊กความสามารถของคนที่งานที่จะร้องเพลงให้เหมือนใครสักคนเนี่ยต้องบอกว่าวิทย์เนี่ยเก่งมาก
ครับ
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งวิทย์นี่ถึงขั้นว่าผมหลับตาดูนะตะกี้เพื่อเพื่อเพื่อสร้างความเป็นธรรมตอนที่ร้องสลับเนี่ย
ฮะ
มีช่วงหนึ่งวิทย์นี่สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงเข้ามาใกล้เคียงผมมากมากจนกระทั่งเฮ้ยตะกี้วินหรือวิทย์วะ
อ่า อ่า
ต้องต้องรีบลืมตาเพื่อมาดูเพราะว่าเขาทำก็ทำได้ดีเหมือนกัน
ครับ อ่า
ทำได้ดีทั้งคู่ต้องแบบเหมือนแบบเป็น battle ที่สมสมจริงๆเลย
ครับ
มากครับ
คือได้ทั้งเนื้อเสียงและได้ทั้งเทคนิคว่าอย่างนั้นเถอะสำหรับน้องวินนะนะฮะโอเคแต่คณะกรรมการน่าจะเห็นเหมือนเหมือนกันหมดนะฮะ
ขอชื่นชมน้องวิทย์ก่อนว่าวันนี้น้องมาไม่ได้เพื่อการแข่งขัน
ครับ
แต่เขามาเพื่อเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่ชื่นชอบแล้วก็
ใช่ครับ
เป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ซึ่งทำให้เขาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงทุกวันนี้ได้ก็เพราะเพลงนูโวเขาชื่นชอบแต่วันนี้ที่มาร้องเนี่ยบอกเลยว่าเสียงคุณนี่เพราะ แล้วคุณก็เป็นความสามารถที่หลากหลายร้องเพลงของติ๊กก็เหมือนของพี่จอนก็คล้ายนะไม่ใช่ไม่คล้ายวินก็มีพื้นฐานในการร้องเพลงอยู่แล้วแต่ว่าประสบการณ์ยังน้อยโชคดีที่เสียงคล้าย
เสียงคล้ายเนื้อเสียงได้กว่า
เนื้อเสียงได้กว่าแล้วก็ดูเหมือนเหมือนสมัยพี่จอนหนุ่มๆนะครับเลยยกให้น้องวินครับ
ถ้าดูโชว์อย่างเดียวนี่วิทย์กินนะเขาเก่งเขาเก่งเรื่องการโชว์ performance เก่งจริงๆนะฮะเชิญครับพี่
ขอบคุณทั้งวิทย์ทั้งวินนะครับที่มอบความสุขให้เพราะนี่เป็น
แล้วเต็มอิ่ม
เป็นการโชว์นะฮะไม่ไม่ไม่มองแล้วไม่ใช่เป็นการแข่งขันประชันกันนะครับ วิทย์นั้นมีต้นทุนเป็นนักร้องอยู่แล้วนะครับ วันนี้แล้วด้วยความที่บอกว่ารักชื่นชอบคุณจร
มากครับมาก
ใช่ไหมก็เลยวันนี้ผสมผสานระหว่างเป็นคุณติ๊กชิโร่กับ คุณจอนูโว เป็นอะไรที่มันสละสลวยมันงดงามนะครับแต่ว่าด้วยเนื้อเสียงเราเป็นรองต้นทุนเรามันไม่ใช่ทางจรซะโดยตรงไม่เหมือนวินวินอาจจะแบบเสียงยังบริสุทธิ์ยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายใกล้เคียงมากอาจจะหลุดไปบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะไม่ใช่นักร้องแต่ว่าก็กลับมาได้เหมือนกับคู่แรกคนแพ้นี่ร้องได้สมบูรณ์แบบแต่คนชนะนั้นเสียงเหมือน นะครับสนุกแน่วินกับยอดใครจะเข้าวิน
ต้องบอกว่า วิทย์นะคะน้องวิทย์เป็นศิลปิน ที่เหมาะกับคำว่าเก่งและคำว่าครบเครื่องต้องว่าเขาคือใช่เลยอ่ะพี่ตั๊กเหมือนนั่งดูศิลปินมาโชว์เลยอ่ะทั้งสองท่านเลยนะแล้วรับส่งกันนะโอ้โหแบบโคตรเลยอ่ะแบบสุดๆเลยเหมือนเหมือนดูโชว์เลยเอางี้ดีกว่าวันนี้พวกเราเต็มอิ่มมากๆเลยแล้วก็ส่วนน้องวินเนี่ยเขาเขาสู้ไม่ถอย
สู้ไม่ถอย
แล้วก็มีความพยายามมากน้องพยายามมากๆเลยอะไรเงี้ยพี่รู้เลยว่าเอาละเจอระดับเก่านะเซียนอย่างเงี้ยวินเลยต้องแบบงัดทุกอย่างที่เขามีอยู่อ่ะ
ผมว่าวินในขนาดร้องนี่มีสั่นเหมือนกันนะ
แล้วแล้วอารมณ์เพลงที่เขาร้องออกมาป๋ามันมันส่งมาถึงเราเลยวินวินก็ทำได้ดีแล้วก็พี่วินก็เก่งเก่งสุดยอดเก่ามาก
ดูโชว์ดูโชว์สนุก
ป๋ามันดูโชว์
คุณวินนี่ดูโชว์ได้สนุกเลย
นี่พยายามนั่งนับนะว่าวิทย์เนี่ยออกมาจากบ้านกี่ปีแล้ว เขาเป็นแชมป์
สิบเจ็ด
บ้านบางแคนะฮะซึ่ง
บ้าน เอ เอฟ ครับ
ขอบคุณน้องวินมากที่แก
เราเนี่ยจริงๆเลย
ก็คือสมศักดิ์ศรีมากดูวิทย์ก็คือเหมือนดูโชว์ดีๆสามารถที่จะร้องเพลงพี่จอแล้วก็เต้นให้เราดูได้ แม่อยากจะดูเพลงคังคกล่าเริงเลยแล้วให้วิทย์เต้นให้ดูจังเลย <laughs> ชื่นชมวิทย์จริงๆแต่ว่าวันนี้พอฟังไปเรื่อยๆมันมีความเป็นวิทย์ออกมาด้วยวิทย์อาจเป็นศิลปินอยู่แล้วไง
คุณเนี่ยผมว่าคุณออกอัลบั้มของตัวเองผมว่าเปิด
นะฮะมันก็เลย
อ๋อทำอยู่
ทำอยู่รอนะรอฟังอยู่นะ
รอให้โควิดมันซาแล้วเดี๋ยวค่อยๆปล่อย
ต้องยอมรับจริงๆนะว่าวินทำการบ้านมาดีแต่เพลงนี้ป่าอย่างที่บอกไงเพลงนี้เป็นเพลงที่เปิดโลกให้ผมรู้จักกับนูโว
นี่
เอ็ม วี พี่จอนี่คือแบบเป็นที่กล่าวขานกันในตอนนั้น
เหรอ
ทั้งวิ่งทั้งเรื่องราวแล้วมันมีคำพูดหนึ่งในเพลงนี้
ทำไมฮะ
รักก็เป็นแค่เกมแค่เกมอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ตกลงมันคือเกมอะไรตกลงมันคือเกมอะไรวะ
เกมอะไรสักอย่าง
เป็นที่โจทย์จันของวัยรุ่น
บอกจาก เร็วเร็วเร็ว
แต่ที่จะลองให้พี่จอนฟัง
ครับ
เพลงนี้ผมมีเวอร์
อีกแล้ว
มีเวอร์ชันจีน
ครับผม
มีเวอร์ชันจีน
ได้เชิญ
หนึ่งสองสาม
บอเสียงกัง บอกไม่เป็นไรบอกเลยบอเสียงกัง
บอกเลย
ไม่เป็นไรบอกเลยไม่เป็นไรใบลิงกัว ต้องใบลิงกัว
โอ้บอกเลย
ไม่เสียงกัง น้ำตาก็ไหลก็บอเสียงกัง เอาเท่านี้พอวันหลังพี่จอยมาใหม่ค่อยเอาไปครบเพลง
ขอบคุณพี่ไก่ครับ
อะไรนะเวอร์ชันฝรั่ง
ฝรั่งค่ะ
ได้แล้วดิ
โชว์อยากฟัง
อ่าอ่าได้มานิดนึง
ได้ยินดังป๊อกเลยนะขนาดนี้กัน
เธอ
ขอฟังเวอร์ชันฝรั่งหน่อย
อ๋อเวอร์ชันฝรั่ง
เมื่อกี้โอ้โหโดนไปลืมหมดแล้ว
อะไร
ลืมเนื้อไปเลย
Never mind
Never mind Tell you never mind
Do you ดิ Do you Do you never mind Do you never mind
แล้วก็บอกผิด
อ๋อนี่เวอร์ชันจีนเวอร์ชันฝรั่งเวอร์ชันเขมรสักเพลงไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไร
กัมพูเดียเกิดโอยเต ปรับเฮ้ยบังเกิดโอยเต
กับหอยเนี่ยอะไรวะกับหอยเนี่ย
ไม่เป็นอะไรเลย
ป้าขอเวอร์ชันสุดท้าย
อะไร
สุดท้ายใต้ใต้
เอาใต้
ใต้ใต้
ไม่เป็นไร บอกเลยไม่เป็นไร น้ำตาที่ไรก็ไม่เป็นไร
ไม่พลื้อข้าไม่พลื้อ
ห้ามไม่พลือบอกเลยห้ามไม่พลือน้ำตาที่ไรก็ห้ามไม่พลือ
ขอบคุณมากครับพี่ไก่ครับ
หมดหมดเวลาจบปิดรายการเลย
ครับเชิญครับลูก
ขอบคุณมากครับ
จับเวลาเฉพาะช่วงมันสิบกว่านาที
เอานะเอานะปล่อยน้องเข้าไปปล่อยน้องเขา
ปลดปล่อยเออวิทย์ไม่แปลกใจเพราะว่าเขามืออาชีพอยู่แล้ว
ครับ
แปลกใจนิดนึงตรงที่ว่าไม่คิดว่าจะร้องได้เหมือนและใกล้เคียงขนาดนี้
เออ
ได้ดีเลยฮะเหมือนพี่กิ๊กว่าถ้าไม่เจอวินวันนี้ไม่แน่
ไม่แน่
แต่เผอิญว่าเอาความเหมือนเนี่ยวินเหมือนกว่า
ครับ
แล้วก็สำนงสำเนียงอะไรเหมือนเออวินแพ้แค่เรื่องเต้น <laughs> แต่วิทย์เนี่ยถือว่าเป็นโชว์ที่ดีดูแล้วดีแล้วก็ร้องดีด้วย ข้อที่ศิลปินอย่างเดียหรือว่าวิทย์เสียเปรียบก็คือคนที่ยิ่งมีประสบการณ์มากอ่ะมันเก็บข้อมูลหลงหลายหลายวงหลายๆคนไว้เยอะ
เก็บมาหลายวงไป
อ่าเวลาเวลา
เก็บมาหลายวงไป
ใช่ครับข้อมูลมันอยู่ในนี้พอเวลามันจะออกมาเนี่ยบางทีมันก็รั่วรั่วออกมาแต่ยังวินเนี่ย ฟังตั้งแต่เด็กจนโตมาแล้วเหมือนกับว่าวงที่เขาชอบอาจจะมีไม่เยอะเท่ากับพวกเรา
ครับครับ
เขาก็เลยจำรายละเอียดได้
แล้วอย่างที่
ได้
อย่างที่สมจิตเขาบอกไงวินนี่ถ้าเกิดมีร้องเพลงเมื่อไหร่เขาร้องนูโวอย่างเดียว
อ่านั่นแหละแสดงว่าเขามุ่งมั่นอยู่กับเรื่องนี้เพราะงั้นผมว่าเอาความคล้ายวินคล้ายกว่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวเดี๋ยวขอบคุณคุณวินก่อนนะ
ครับขอขอพูดอะไร
อะไรเชิญเชิญเชิญอะไรนะฮะ
วันนี้ต้องบอกว่าผมดีใจมากจริงๆเมื่อกี้ก็ไลน์ไปบอกแฟนตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าวันนี้ดีใจมากที่จะมาร้องเพลงพี่จอนแล้วก็พี่จอนเป็นศิลปินต้นแบบของผมตอนตั้งแต่เด็กเลยนะครับพี่ก็ดีใจมากที่วันนี้ได้เจอพี่จอนแล้วก็ได้ร้องเพลงพี่จอนครับ
ไปถ่ายรูปเขาหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้โอเค
ตอนท้าย
ขอบคุณคุณวิกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญเชิญครับ
เอาละคุณยอดเชิญครับ
ตอนนี้คู่ชิงของเรานะครับคุณยอดกับน้องวินอ่าร้องดีทั้งคู่ร้องดีทั้งคู่ใช้คำนี้ได้
แล้วต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมประทับใจมากๆเพลงนี้
พี่กิ๊กบอกเขาชอบเพลงนี้มาก
ชอบมากผม
เนื้อหาเนื้อ
เนื้อหาของเพลงคือบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้อยู่ในชีวิตเราเราเราฟังเราอ่านเราก็จะเป็นเรื่องขำๆเพราะไม่เกี่ยวกับเราแต่พอวันหนึ่งเราเป็นคนอกหักเพิ่พออ่านโอ้โหมันโดนใจนี่
นี่
กวีบทเก่า
นี่
พอมากพอผมพูดแล้วพอแล้วโอเค
ฟังตัวอย่างจากคุณจรครับคุณจร
อ่านไปยังช้าช้าเรื่องราวคนช้ำช้ำให้มันตอกย้ำซ้ำเติมใจเรา ไม่เคยจะนึกฝัน จะเจอเองสักครั้งกับความผิดหวังต้องเจ็บต้องเหงา ต้องเจ็บต้องช้ำเป็นอย่าง ตัวเรา
เป็นเพลงเพราะเพลงนี้เพลงนี้เพราะโอเคเอาเราตัดสินกันด้วยเพลงนี้นะฮะใครชนะเป็นแชมป์ครับกับกวีบทเก่าเชิญครับ
แต่ก่อนทุกครั้งที่ไร ที่อ่านที่เห็นในบทกวี ที่อ่านแล้วทิ้งมันไป ไม่เคยใยดีไม่ซึ้งชวนฝัน ที่ความนั้นก็มีแต่เรื่องเก่า คือความรักที่กลายเป็นเศร้า อ่านไปก็งั้นงานเรื่องราวที่ซ้ำๆอ่านไป ยิ่งคำซ้ำเดิมเรื่องเก่า ต้องมีคนสมหวัง ต้องมีคนชอกช้ำไม่จำไม่ซึ้งไม่เกี่ยวกับเรา จนวันที่เขาลืมเรา จู่ๆความเหงา ก็เกิดมี กลับเกิดลึกซึ้งในบทกวี ได้อ่านอีกที น้ำตาจะไหล ใจความนั้นคงมีแต่เรื่องเก่า คือความรักที่กลายเป็นเศร้า อ่านไปยังช้าๆเรื่องราวคนช้ำๆแต่มัน ไม่คำเพราะเป็นตัวเรา ไม่เคยจะนึกฝัน จะเจอเองสักครั้งกับความผิดหวังต้องเจ็บต้องเหงา เก็บความหมายทุกตอนเก็บอักษรทุกตัวอยู่ในหัวใจเราเข้าไป ข้างใน ให้มันช้ำไปอีกให้มันช้ำเข้าไป ให้มันสาแก่ใจ ให้ช้ำกว่านี้ อ่านไปยังช้าๆเรื่องราวคนช้ำๆให้มัน ตอกย้ำซ้ำเติมใจเรา ไม่เคยจะนึกฝันจะเจอเองสักครั้งกับความผิดหวังต้องเจ็บต้องเหงา ต้องเจ็บ ต้องช้ำเป็นอย่างตัวเรา
โอ้สุดยอด
โอ้ ดีทั้งคู่
ดีทั้งคู่เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว
เอาล่ะ
เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวโอ้โหแล้วมาคนละท่อนแล้วร่วมร่วมเขาเรียกร่วมโชว์เดียวกันเนียนขนาดนั้นนะฮะ
เอาล่ะ มาลุ้นกัน
โอ้โหแต่ว่าแต่ว่าผมยังเชื่อว่าทั้งคู่ก็มีบาดแผลเล็กๆน้อยๆนะของตัวเองอยู่นะฮะอยู่ที่คณะกรรมการว่าจะพอใจแค่ไหนนะครับตอนนี้นะฮะตู้จาก
อ่ะ ครับ
เอ เอส ห้า จี ตู้หมายเลขหนึ่งและตู้หมายเลขสาม
อ่ะ
นะครับบทลงโทษเป็นลูกบอลเช่นเคยนะครับน้องวินไปอยู่ตู้หนึ่งแล้วฮะ
มาเลยครับ
ผมครับ
ส่วนคุณยอดไปอยู่ตู้หมายเลขสามครับ
คุณวินเป็น A นะครับ
อ่าอยู่ในตู้ เอ เอส หมายเลขหนึ่งนะครับอันนี้
คุณยอดเป็น B
อยู่ในตู้ เอ เอส หมายเลขสามครับคู่นี้ใครชนะจะเป็นแชมป์เงาเสียงของคุณจอห์นนูโวนะครับ A หรือ B ครับ พร้อมพร้อม ยกครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
อ่านไปยังช้าช้าเรื่องราวคนช้ำช้ำให้มัน ตอกย้ำซ้ำเติมใจเรา ไม่เคยจะนึกฝัน จะเจอเองสักครั้งกับความผิดหวังต้องเจ็บต้องเหงา
ใครชนะจะเป็นแชมป์เงาเสียงของคุณจอห์นนูโวนะครับ A หรือ B ครับ พร้อมพร้อม ยกครับ ยกครับ A ครับ วินได้นะ A โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหคลื่นกระแทกแว่นเกือบหลุด โอเคครับ
แต่มาดแกก็ยังนิ่งอยู่นะ
แกยังนิ่ง
มาดแกยังคงนิ่งอยู่นะ
โอเคครับเชิญครับ
มาคุณยอดเชิญคุณวินเชิญครับเดี๋ยวผมขอฟังคอมเมนต์จากคุณจรเลยนะฮะให้เสมอคู่นี้
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทางรายการมากนะที่ให้เกียรติผมมาในวันนี้นะครับแล้วก็ที่ให้คะแนนเสมอเพราะว่าผมต้องบอกผมตื้นตัน
เออ
ในสิ่งที่ทั้งคู่เนี่ยใส่ความรู้สึกเข้าไปในบทเพลง
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินคนอื่นฟังเพลงไอ้ร้องเพลงเนี้ยที่เสียงใกล้เคียงผมมากที่สุด
ครับ
แล้วมันก็รู้สึกดีผมก็เลยอยากจะมอบคะแนนให้ทั้งคู่ว่าผมก็รักทั้งคู่เหมือนกัน
นะขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละถือว่าถือว่าทำได้ดีแล้วทั้งคู่โอเคเชิญครับ
คู่นี้ครับเหมือนคนละอย่างคนละท่อนกันคุณยอดก็มีความเก๋าอยู่แล้วแต่วันนี้รอบชิงเนี่ยวินรู้สึกว่าผ่อนคลายมากกว่า ได้เหรียญเงินก็ไม่เป็นไรแต่นี้ได้เหรียญทองอีก
ครับ
ถือว่าวินสมชื่อครับ
นี่วินก็วินไปเลย
ครับผม
ครับ
เพลงนี้กวีบทเก่ายากกว่าสองเพลงที่ผ่านมาที่ทั้ง
ยากกว่านะ
ยากยากแล้วเราต้องใช้อารมณ์เยอะนะนะครับคุณยอดขึ้นประโยคแรกผม กลิ่นพี่เบิร์ดมานิดๆน่ะ
อ๋อเหรอ
ผมผมฟังอย่างนั้นมีเหมือนมีพี่เบิร์ดมานิดๆร้องไปสักหน่อยไปสบตาคุณวิทย์หรือเปล่าไม่ทราบพี่ติ๊กมาเลยหน่อยหนึ่งแล้วแต่ว่ากลับมาเป็นคุณจรได้
ช่วงท่อนสูงใช่ไหมช่วงท่อนสูง
แต่ว่ากลับมาเป็นคุณจรได้แต่ว่าของวินเนี่ยใช้คำว่าใกล้กว่าดีกว่า
คือถ้ายกเสมอได้
ให้เสมอให้เสมอครับ
นะพี่นะ
ถ้าอยากถามพี่จอนอะว่ากวีบทเก่าโง่งมงายไม่เป็นไรเลยอยากจะถามพี่จอนชอบเพลงไหนที่สุด
เป็นช่วงนะ ผมชอบเพลงไม่เป็นไรเลยตอนช่วงอัลบั้มนูโวตอนสมัยผมอายุ ยี่สิบ สามสิบ กว่า ผมกลับมาชอบกวีบทเก่ามากขึ้น เพราะว่าอย่างที่กิ๊กพูดนะฮะมันมีมันสะท้อนอะไรบางอย่าง
เนื้อหานะ
ใช่เนื้อหามันพูดถึงแบบเรื่องของอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมาเกิดขึ้นกับตัวเรา
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ผมว่าทุกทุกทุกวัยสามารถที่จะฟังตรงเพลงเพลงนี้ได้ผมชอบตอนนี้ผมชอบเพลงกวีบทเก่ามากกว่าเพลงไม่เป็นไรเลย
เนื้อหาคุณพอโตขึ้นจะฟังเนื้อหามากขึ้น
อะไรเป็นป่าล่ะในสาม
ผมชอบไงกวีบทเก่าผมบอกไปแล้วกวีบทเก่าผมชอบในเนื้อหา คนเราเนี่ยบางทีเจอเจอเหตุการณ์เดียวกันแต่วัยต่างกันประสบการณ์ชีวิตต่างกันให้ความรู้สึกต่างกัน
ครับ
นี่เป็นอย่างนั้น
ขออนุญาตขอบคุณผู้ประพันธ์เพลงทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ได้แต่งเพลงเพราะๆมาให้ครับ
วันนี้อย่างที่คุณยอดอ่ะคือคุณยอดขึ้นมาดีมากเลยนะตักมองหน้ากับน้องวิทย์เลยอ่ะขึ้นมาแบบโอ้โหใช่เลยอ่ะแต่คุณยอดเวลาแบบไปนานๆแล้วอ่ะแกจะใส่จริตเยอะมันก็จะมีจริตที่มันแบบมันมันมากไปนิดนึงอะไรเงี้ยแบบอุ้ยแบบเสียดายอะไรเงี้ยในขณะที่วินน่ะยิ่งร้องยิ่งเป็นธรรมชาติก็เลยให้น้องวินครับ
คือคืออย่างของคุณยอดนะครับ
ทำไมฮะ
พอขึ้นเสียงสูงปุ๊บไอสิ่งที่เราดัดเอาไว้มันก็เลยหลุด เวลาร้องสูงๆนะฮะมันก็เลยทำให้ความเป็นพี่จอนเนี่ยตรงนั้นน่ะมันจะลดหายไปแต่วินน่ะ เมื่อกี้ผมสังเกตเขาพูดนะเสียงพูดเหมือนพี่จอนจริงๆนะยิ่งฟังยิ่งเหมือนน่ะแล้วยิ่งร้องก็เลยยิ่งคล้ายเลยแล้วก็มันมีความลูกธรรมชาติด้วยแต่ต้องชมพี่ยอดนะไอ้คำช้าๆพี่จอนเขาจะร้องเพลงเหมือนเป็นคำเป็นคำอะไรเงี้ยแล้วคุณจับตรงนั้นมาเนี่ยเหมือนมากเลยนะเหมือนจริงๆนะฮะ
เอางี้คำถามของตั๊กลีลานะสามเพลงเนี้ยที่เขาร้องมาเนี่ยคุณชอบเพลงไหนที่สุดของจอน
มันยากนะพี่จะบอกว่าชอบเพลงไหนที่สุดเพราะว่าผมว่ามันดีมากๆทั้งสามเพลง
โอ้ชอบทั้งสามเพลง
แต่ละช่วงเวลาเหมือนกัน
แต่ละช่วงเวลา
ไม่เป็นไรเนี่ยมันเป็นช่วงแรกของความช่วงมีความรัก
อ่า
โง่งมงายเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มตัดพ้อโต้ตอบตัดพ้อแต่ไอ้กวีบทเก่าเนี่ยมันเป็นช่วงหลังสุดแล้ว
ครับ
หลังจากที่ ฉันเคยอ่านแล้วฉันไม่เข้าใจหรอกจนวันหนึ่ง ฉันถึงได้เก็ต ถ้าถามผมผมชอบทุกเพลงแต่ถ้าให้เลือกก็เลือกกวีบทเก่าเหมือนกัน
โอเคคู่นี้ครับคู่นี้
คู่นี้ครับคุณยอดสวิงครับ
สวิง
แต่วินน่ะเสถียร
เสถียรคือนิ่งนิ่ง
สวิงคือเวลาที่เหมือนเนี่ยก็เหมือนมาก ตรงที่มันพอดีเนี่ยเหมือนเลย
ครับ
ตรงบางทีที่มันมันดัดจริตเกิน
ก็ไปเลย
ก็เลยทำให้ไม่เหมือนด้วยแต่ช่วงที่เหมือนน่ะเหมือนกับวินนะ ทำให้รู้สึกว่าเดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวมันออกนะฮะ พอเป็นวินเนี่ยความเสถียรก็คือว่าตลอดเวลาที่เขาร้องเขาไม่มีการร้องของคนอื่นอยู่ในหัวเลย
วิธีการร้องเพลงเขาเป็นแบบนี้
ใช่แล้วที่ต้องชมมากๆไอตอนที่ขึ้นเสียงสูงท่อนท่อนบริดอะแล้วแล้วลากอะโอ้โหตรงนั้นยากมากนะเขาทำได้ perfect เลย เนื้อเสียงอาจจะไม่ถึงขนาดเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมให้สัก แปดสิบห้า เก้าสิบ แต่มัน แปดสิบห้า เก้าสิบ ตลอดไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค
พี่จอนพี่กิ๊กผมขอเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมต่อจากพี่ผู้คือ สิ่งหนึ่งที่ที่สัมผัสได้คือ นอกจากที่เราวันนี้เรามาฟังน้ำเสียงใช่ไหมฮะอารมณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่ทำได้ดีแล้วก็เห็นความต่างคือ ร้องอยู่ในสถานการณ์เดียว ไม่ได้แกว่งไปกับสถานการณ์อื่นที่เกิดขึ้นใน moment นั้นและรักษา moment ของเพลงได้ในการที่จะแกะ moment ของความรู้สึก ในการที่จะร้องเนื้อเพลงให้ได้อารมณ์ได้ทั้งเพลงเนี่ย ผมว่าวินก็ทำได้ได้ดี
โอเคตรงนี้วินทำได้ดีกว่า
ใช่ครับ
เสถียร
เสถียรอยู่ในสถานการณ์
อยู่ในสถานการณ์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น
ต้องขอบคุณคุณยอดนะครับ
คุณยอดนะครับขอบพระคุณครับเชิญทางด้านนู้นเลยนะฮะแชมป์เงาเสียงของจอห์นนูโวนะครับน้องวินครับ
วินวาทิตแชมป์เงาเสียงจอห์นนูโว
ผู้ชนะจะมีรางวัลพิเศษเป็นเตาแก๊สลัคกี้เฟลมด้วยครับ
อ่าแล้ววันนี้นะฮะต้องขอบคุณศิลปินต้นฉบับของเราด้วยนะครับจอห์นนูโว
ขอบคุณมากครับวันนี้เราจะลาไปพร้อมกับโชว์พิเศษนะครับคุณวินจะได้ร้องเพลงกับศิลปินต้นฉบับคุณจอห์นนูโวนะครับและติดตามชมสัปดาห์หน้าของกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ก่อนทุกครั้งที่ไร ได้อ่านได้เห็น ในบทกวี แค่อ่านแล้วทิ้ง มันไป ไม่เคยใยดี ไม่ซึ้งชวนฝัน ใจความนั้นคงมี แต่เรื่องเก่า คือความรักที่กลายเป็นเศร้า อ่านไปก็งามงาม เรื่องราวที่ซ้ำๆอ่านไป ยังคำซ้ำเดิมเรื่องเก่า ต้องมีคนสมหวัง ต้องมีคนชอกช้ำไม่จำไม่ซึ้งไม่เกี่ยวกับเรา จนวันที่เขา ลืมเรา จู่ๆความเหงา เกิดมี กลับเกิดลึกซึ้งในบทกวี ได้อ่านอีกที น้ำตาจะไหล ใจความนั้นคงมีแต่เรื่องเก่า คือความรักที่กลายเป็นเศร้า อ่านไปยังช้าช้า เรื่องราวคนช้ำช้ำแต่มัน ไม่คำฟ้องเป็นตัวเรา ไม่เคยจะนึกฝันจะเจอเองสักครั้งกับความผิดหวังต้องเจ็บต้องเหงา เก็บความหมายทุกตอนเก็บอักษรทุกตัวอยู่ในหัวใจเราเข้าไป ข้างใน ให้มันช้ำไปอีกให้มันช้ำเข้าไป ให้มันสาแก่ใจ ให้ช้ำกว่านี้ ช้ำไปกว่านี้ อ่านไปยังช้าช้า เรื่องราวคนช้ำช้ำให้มันตอกย้ำซ้ำเติมใจเรา ไม่เคยจะนึกฝัน จะเจอเองสักครั้งกับความผิดหวังต้องเจ็บต้องเหงา ต้องเจ็บ ต้องช้ำเป็นอย่างตัวเรา
สัปดาห์หน้าเวทีกิ๊กดูจะลุกเป็นไฟเมื่อแชมป์มาชนแชมป์แชมป์เงาเสียงป๊อตโมเดิร์นด็อก
หน้าเขาเหมือนมาก
ลีลาเขาโอ้โห เหมือนกับเสียเดือนที่โดนขี้เถ้าเลยเป็นขนาดนี้เลย
แชมป์เงา เสียงแบงค์วงคลาช
แต่ฉันขอ ขอแค่เช็ดน้ำตา
ชี้ต้องระวังเลยนะผมว่าไม่แน่นะคนนี้อาจจะปราบคุณก็ได้
คือบอกเลยว่าเหมือนทั้งคู่กรรมการจะเอายังไงไม่รู้นะเลือกให้ได้อะ
แชมป์เงาเสียงป้างนครินทร์
จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมา เธอร้องไห้
อ้าวอ้าว
ไม่ธรรมดานะ
อ้าว
ดีแล้วผมว่าดีนะ
เตรียมตัว
แชมป์เงาเสียงเป้ไฮร็อก
น้องหลิวชอบอ่ะ
บอกว่าร้องดีกว่า
เพราะเป็นฝาแฝดกัน
ตกใจเหมือนกัน เฮ้ยฝาแฝดเหมือนกันขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้าฝาแฝดต้องเหมือนสิ
ยังไงวะ
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าฝาแฝดก็ต้องเหมือนกันสิ
สนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะ
ใครจะเป็น champ of the champ ห้ามพลาด พร้อมโชว์พิเศษจากหนุ่มหน้าใหม่ในวงการเพลงซัน เอ็น พี วาย กับเพลงที่กำลังมาแรง
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อ
ศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ สองทุ่มสี่สิบห้านาที